สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมอีกแล้วนะคะ วันนี้อ้อพามาเที่ยวที่จังหวัดพัทลุงค่ะนำไททันตอนเดียวหล่อๆแบบนี้มาส่งอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้จัดเต็มเหมือนเดิมนะ จัดทรงลงล้อแล้วก็ใส่แม็กขอบ 20 พร้อมคอกอลังการแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูความอลังการของอ้อกันค่ะว่าวันนี้แต่งอะไรกันบ้างอ๋อก่อนอื่นถ้าลูกค้าที่จะดูไททันตอนเดียวนะคะ แต่งครบจบที่อ้อนะคะ สนใจยังไงทักมาคุยกันนะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะคันนี้แต่งหล่อมีอะไรกันบ้าง เริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลย กันชนหน้า TWI ค่ะ ตอนนี้เป็นตัวที่เรานิยมติดมากที่สุดนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบมันค่อนข้างโอบรับเต็มกับหน้าตัวรถเรียบร้อยแบบนี้เลย พร้อมกับมีห่วงโอเมก้าสีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็นี่มันจะมีตัวแบบสีแดงแบบนี้เนาะเรารู้สึกว่าแบบ ใส่เลือกไฟให้ที่มันตัดขอบแดงนิดนึงค่ะ เพื่อจะได้ให้รับกัน ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่ชอบความตัดก็จะมีสีดำให้เลือกนะคะ แต่คันนี้อ้อเลือกให้เป็นสีแดง ด้านหน้าค่ะโลโก้มิตซูบิชิแบบนี้ค่ะ เสริมให้ดูมีมิติมากขึ้น ตอนเดิมตัวเดิมเขาก็จะมีคำว่ามิตซูบิชิเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นบุ๋มลงไปตัวนี้ก็คือติดเป็นตัวนูนเพิ่มให้ค่ะ ด้านบนค่ะ เสริมความหล่อด้วยสกู๊ปฝากระโปรงหน้าค่ะทำให้รถดูมีมิติดูหนาขึ้นนะ เดิมเนี่ยดูคันจะดูไม่ใหญ่มากเพราะแต่งเต็มยกขึ้นมาแบบนี้แล้วรถดูคันใหญ่อลังการอ๋อสูงประมาณ161นะรองเท้าประมาณ2นิ้วรถนี่สูงระดับแบบถึงหน้าอกเลย แต่งออกมาสูงมากค่ะ คันนี้มาดูหล่อความหล่อของล้อกันค่ะ คันนี้มาพร้อมกับแม็กขอบ 20 ค่ะ ยางก็จะเป็นยาง 33 นะ แล้วก็เป็นยางโอตานิ SA 4000 ค่ะ จะได้ความล่องลึกความสวยแบบนี้เลย เพราะลูกค้าใช้ลุยในสวนปาล์มแล้วก็ใช้ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถแมคโครนะคะ ก็เลยใช้งานสไตล์นี้ได้หล่อด้วยได้ลุยด้วย นี่ค่ะ ด้านข้างเดี๋ยวพามาดูเลยด้านใน เราใส่โช้ค ตัว Profender ค่ะ แล้วก็สปริงของตัวออสซี่เสริมความสูงให้กับตัวรถมากขึ้น แล้วก็เสริมให้แบบรถดูการเกาะถนน ความจ้ำความอะไรให้มันดูแบบ ดีขึ้นค่ะ ใส่มาครบกับตัวนี้เลย ถ้าลูกค้าแบบอยากได้ประหยัดงบหน่อยก็ใส่เป็นก้อนรองก็ได้ แต่ตัวนี้ว่าใส่แล้วมันค่อนข้างจบ แล้วก็ความนิ่มความเกาะถนนว่ามันค่อนข้างแบบรับกันค่ะ นี่ค่ะ บันไดข้างของเราก็จะเป็นแบบตะแกรงเนาะ ก็มีให้เลือกหลายทรงเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าคันนี้ใส่เป็นแบบตะแกรง แล้วก็มีเบ้ามือจับค่ะ มีกันสาดแล้วก็ฟิล์มคันนี้นะคะ เลือกเป็น 40 60%ค่ะ ข้างนอกก็จะเข้มแบบนี้เลย ข้างในสว่างสบายตา มาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้คอกพระเอกของเรา TWI คอกที่ใครๆก็ถามถึงเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นคอกที่เขาจะตรีแบรนด์ของเขาเลย แล้วก็ได้ความหล่อได้ความใช้งานจริงได้แล้วก็แข็งแรง เป็นคอกรมดำเสมอเก๋งแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังของเราก็จะมีตัวกันชนท้ายค่ะของตัวออฟโรดแล้วก็เพิ่มเติมมาด้วยตัวหัวบอลลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะเผื่อลูกค้าใช้ลุยในไซต์งานด้วยอะไรด้วยก็คือสามารถใช้งานได้เลย ห่วงโอเมก้าสีแดงด้านหลังค่ะ แล้วก็มีกล้องมองภาพด้านหลังตัวนี้เวลาถอยจอดก็ จะมีภาพขึ้นที่หน้าจอให้นะคะ ด้านในของเราก็จะมีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถด้วยก็รายละเอียดพวกนี้เดี๋ยว ตรงไหนยังไงอ้อดูแลเพิ่มเติมให้อ้อตัวนี้ลืมบอกไปก็จะมีตัว ซุ้มล้อที่เราใส่เพิ่มเติมให้นะคะทำให้รับกับตัวรถนะคะ ทั้ง4ด้านเลย อ๋อด้านหลังของเรานะคะ ลูกค้าต้องการบรรทุก เราก็จะมีเสริมแหนบตัวด้านหลังมาให้ด้วย ใส่โช้คด้านหลังพร้อมกับเสริมแหนบ ดูการวางแหนบของเรานะคะ ก็จะวางตับเดียวกับตัวของโรงงานเลย พร้อมกับตัวใส่ก้อนรองของตัว Profender สีแดงแบบนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็น ตัว Profender ตัวนั้นเนอะเสริมความสูงให้กับตัวรถ แล้วก็ใส่โช้คด้านหลังด้วย แล้วก็เพิ่มแหนบข้างละ 2 เส้น ค่ะ ลูกค้าใช้งานแบบไหนสไตล์ไหนอยากแต่งเบาอยากแต่งเต็ม หรือแต่งให้ตามงบนะคะ ลูกค้าทักมาคุยกันได้เลย ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อมิตซูตัวกลมด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าอ้อจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้กับคลิปไททันตอนเดียวหล่อๆแบบนี้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้ว